ตอนนี้เราต้องหลบฝนนะ พอใส่กองไอ้ ยื่นออกมาเนี่ยมันลุยไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะเข้ากอง แล้วก็ต่อให้เราใส่ถุงพลาสติกไว้เนี่ย มันก็ขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศมันไม่เข้านะครับ ก็เลยต้องหลบรอให้ฝนหยุดก่อน เราจะรีวิวกันสดๆ เพราะตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับ อันนี้เป็นผ้าคลุมกรองนะครับ ผมสั่ง shoppee มา ราคา 200 กว่าบาท รวมส่ง เห็นเขาว่ากันน้ำได้นะ กันน้ำกันฝุ่นได้ เดี๋ยวเรามาดูว่ากันได้จริงไหมนะ ไม่ต้องใช้อีกต่อไปแล้วอันนี้ <laughs> ของที่เราสั่งไว้มาถึงแล้ว
Jazz Club.
โอเค ตอนแรกนึกว่าใส่ไม่ได้แล้วปากมันฟิตมากนะ
Really flying the music. Okay.
นี่ เรียบร้อย แต่มันก็เหมือนจากที่มองเนี่ยมันก็เหมือนจะกันน้ำได้นะ เดี๋ยวเราลองเอาน้ำมาเทดูดีกว่า
And it's so packed in here. The band sounds great.
กันอยู่นะ
Double penny whistle trick. On here. How are you?
ดูดิ เชี่ยเหมือนน้ำเข้าเลย น่าจะเข้าอ่ะ ตายแล้ว ใช้ไม่ได้ว่ะ
Thank you. Yeah, man. Did you
หรือว่าแบบมันกันได้เฉพาะแบบละอองหรือเปล่า
enjoy it?
เนี่ยข้างในมันก็เปียกอยู่นะ มันคงกันได้แบบ ละอองแน่ๆเลย
Great.
โอเค สรุปแล้วมันกันได้ไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อแบบราคาที่มันแพงกว่านี้มาหน่อย น่าจะเป็นของ rsd เลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันต่างกันยังไง ฝนกำลังตกแบบปล่อยๆอยู่เดี๋ยวผมลองไปลองกับฝนดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้มันเหมือนมันเทน้ำโดยตรงอ่ะมันอาจจะรับละอองได้แต่ว่าอาจจะรับแบบเป็นน้ำจากขวดเลยเงี้ยอาจจะรับไม่ไหวเดี๋ยวเราไปลองกับฝนดูดีกว่าว่ามันจะ work ไหม โอเคจากที่ได้ลองนะครับมันกันฝนได้ในระดับที่ไม่ได้ตกแรง แต่ถ้าเป็นฝนตกหนักเนี่ยคงกันไม่ได้ แล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นผ้าคลุมที่มันดีกว่านี้ มันก็คงอาจจะกันได้มากกว่าไม่เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าคือฝนตกหนักเนี่ยยังไงมันก็ต้องหยุดขับอยู่แล้ว มันก็ทำหน้าที่คุมกันน้ำเนี่ยได้แค่นิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ตามราคาครับ200กว่าบาทมันก็กันฝุ่นได้ ถ้าจะซื้อมาใช้ก่อนก็ซื้อก็ได้ครับเพราะว่ามันก็กันฝุ่นกันละอองกันน้ำได้แต่ถ้าเป็นน้ำแบบ ตกหนักจัดๆเนี่ยคงกันไม่ได้แน่นอน นะครับก็ยังไง ลองชั่งใจในการซื้อกันดู